สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้เพิร์ทจะพาเพื่อนๆไปดู สาม ฟังก์ชันใน Streaming ที่จะเป็นตัวช่วยให้เราหาหุ้นเด็ดๆ ไว้ทำการบ้านได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆจะคุ้นเคยกับแอป Streaming อยู่แล้วนะคะ ในการที่เราจะต้องใช้ทำการซื้อขายหุ้นต่างๆเนาะ แต่ใน Streaming ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เราสามารถเอามาใช้หาหุ้นใช้ทำการบ้านได้ด้วย ซึ่งวันนี้เพิร์ทคัดมาให้ดู สาม ฟังก์ชันด้วยกันไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็คือ Favorite นั่นเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า อ้าว Favorite มันช่วยเราหาหุ้นได้ยังไงหรอ เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เราจะเข้าซื้อเข้าลงทุนหุ้นเนาะ เราต้องทำการบ้านค่ะ และในเมื่อเราทำการบ้านแล้วเนี่ย เราจะต้องเอามาใส่ไว้ใน Favorite เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของเขา Favorite ก็คือหุ้นที่เราชอบที่เราสนใจนะคะ จะอยู่ในเมนู Watch เนาะ หาง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาเจอหุ้นที่เราสนใจเราก็แอดเขาเข้าไปได้ ซึ่งหุ้นใน Favorite ของเราอาจจะมีหลายตัวก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมีแค่แบบหนึ่งหรือสองตัวอะไรอย่างงี้เนาะ เราเจอตัวไหนที่เข้ากับสไตล์การเทรดของเราไม่ว่าจะกราฟสวย เทคนิคสวย volume เข้า หรือว่าพื้นฐานดี กำลังจะมีข่าวดี กำลังจะมีกิจการใหม่ หรือกำลังจะมีบริษัทลูกที่จะเข้าเป็น ไอ พี โอ ในตลาด เราสนใจตัวไหนเราก็สามารถเซฟไว้ใน Favorite ของเราได้เลยค่ะ ข้อดีของการมี Favorite ก็คือเราสามารถดูหุ้นที่เราสนใจได้ในคราวเดียวเลยนะคะ ซึ่งมันจะมีได้ทั้งหมด ห้า หน้าเลยค่ะ ถ้าหน้าแรกเต็มเราก็แอดไปหน้าที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า แบบนี้ได้นะคะ ทีนี้พอเซฟ Favorite ไว้แล้วก็อย่าลืมดูบ่อยๆ อัปเดตเขาบ่อยๆ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของราคาว่าเขาขึ้นหรือลงอย่างไร พอดูบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมอัปเดต Favorite ของเราด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้อาจจะเราเคยสนใจแต่ว่ามีข่าวดีไปแล้ว หรือกิจการเปลี่ยนไปแล้ว หรือว่ากราฟเทคนิคกลายเป็นขาลงเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เราก็อาจจะ remove เขาออกไปเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการแอดหุ้นตัวใหม่ๆเข้ามาเพิ่มนะคะ ง่ายๆก็คือเราทำการบ้านไว้แล้วเราก็เซฟหุ้นที่เราทำการบ้านและสนใจเอาไว้ใน Favorite นั่นเอง การไม่เซฟ Favorite เลยอาจจะหมายถึงเราไม่ได้ทำการบ้านเลยหรือเปล่าถึงไม่มีหุ้นที่เราสนใจนะคะ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วเราจะหาหุ้นมาอยู่ใน Favorite ของเราได้ยังไง เราจะรู้ได้ไงว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจหรือว่าเราควรจะเข้าลงทุนหุ้นตัวไหน ตรงนี้ก็สามารถหาได้หลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูงบการเงิน ดูบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ ดู Opp Day ดูการพูดของผู้บริหารนะคะว่าน่าเชื่อถือไหม เราอยากเข้าไปลงทุนในกิจการของเขาหรือเปล่านะคะ รายได้เติบโตไหม หรือจะเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น กราฟอยู่ในช่วงพักตัวสวย เป็นหุ้นที่กลับตัวเป็นต้นเทรนด์เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถมี favorite หุ้นได้หลายตัว แต่ไม่แนะนำให้ซื้อทุกตัวนะ อยากให้เพื่อนๆ คอยเฝ้าดูเขาก่อนแล้วก็คัดตัวที่เราสนใจจริงๆ ประเมินความเสี่ยงให้ดี โอกาสแพ้ให้น้อยและชนะให้มาก risk reward ให้คุ้มนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ most active นั่นเอง ซึ่งจะอยู่ใต้เมนูของ watch most active ที่เราสนใจจะเป็นในส่วนของ most active value และ most active volume นั่นเองค่ะ โดยในทั้งสอง list นี้จะเป็นการเรียงลำดับหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดทั้งคู่ แต่จะแตกต่างกันที่ most active value จะวัดกันที่มูลค่าการซื้อขายสูงสุดค่ะ ในขณะที่ most active volume จะวัดกันที่จำนวนหุ้น ในสอง list นี้ก็จะเป็นตัวคัดกรองหุ้นให้เราได้เป็นอย่างดี เวลาเราหาหุ้นเล่นเราอาจจะมาเฝ้าดูในสอง list นี้ค่ะว่ามีหุ้นตัวไหนที่ติดอันดับอยู่บ้าง โดยอาจจะเน้นในส่วนของ most active value มากกว่า volume นะคะ เพราะว่าใน list ของ most active volume ที่นับเป็นจำนวนหุ้นเนี่ย บางทีจะติดหุ้นที่ตัวเล็กเกินไปอะค่ะ อย่างเช่นเป็นหลักสตางค์พวก penny stock แบบนี้เป็นต้น เพราะว่าปริมาณการซื้อขายเขาจะเยอะมากๆค่ะ แต่ในส่วนของ list ที่เป็น most active value เราจะเห็นหุ้นของบริษัทที่มีกิจการดีค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายสูง เป็นบริษัทใหญ่ ๆ นั่นเองค่ะ ในส่วนของการคัดเลือกหุ้นนะคะ เราอาจจะเคยชินกับการหาหุ้นที่เขียวๆ ใช่ไหมคะ บวกเยอะๆ โอ้ เป็นแท่ง big white ใหญ่ ๆ เลยเราชอบเพราะว่ามันกำลังขึ้นแรงขึ้นเร็ว ได้กำไรเร็วดีนะคะ แต่มันก็จะทำให้เราดอยได้ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ลองเปลี่ยนมาหาหุ้นที่เป็นตัวแดงค่ะใน most active value นะคะ หุ้นตัวไหนกำลังลงเยอะๆค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นหุ้นดีพื้นฐานดีนะคะ แล้วเขาปรับตัวลดลงมา ลงมาเยอะเพราะอะไร เราอาจจะต้องไปเช็คในส่วนของพื้นฐานหรือว่า เอ้ยเขามีข่าวอะไรไหม หรือว่า หรือว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้หุ้นตัวนี้ปรับตัวลงค่ะ เวลาที่เราเจอหุ้นที่ปรับตัวลง เราอาจจะยังไม่เข้าซื้อในทันทีนะคะ แต่เราจะเฝ้าดูเขาไว้ก่อนจนถึงจังหวะที่เราประเมินราคาว่า โอเค ตรงนี้สำหรับหุ้นตัวนี้ราคาเขาถูกแล้ว เราจะได้หุ้นดีราคาถูก ซึ่งสายเทคนิคก็อาจจะใช้การดูกราฟ การดู pattern การกลับตัวเข้ามาช่วยด้วยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าหุ้นที่ติดอันดับมาใน most active value ตัวใหญ่ไปสำหรับเรานะคะ อย่างที่บอกเขาจะเป็น บริษัทใหญ่ที่มีปริมาณการซื้อขายเยอะเนาะ แต่เราอยากเล่นหุ้นกลางหรือหุ้นเล็ก เราอาจจะต้องไปหาในอีก list หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Top Loser นั่นเอง ซึ่ง list ของ Top Loser ก็คือเป็นการเรียงลำดับหุ้นที่ปรับตัวลงแรงที่สุดนับเป็นเปอร์เซ็นต์ในวันนั้นค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เราเอาเขามาจับตาดูก่อนเนาะ ไม่ใช่เห็นโอ๊ยลงเยอะลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงถึงฟลอร์ฉันซื้อเลยแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะคะ โดยหุ้นที่ติดใน list ของ Top Loser อาจจะมีหุ้นที่ขนาดกิจการรองลงมานะคะ มูลค่าซื้อขายไม่ได้เยอะมากขนาดที่จะไปติดอยู่ใน list ของ most active value นั่นเองค่ะ แต่ว่าปรับตัวลงมาแรงนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราเจอหุ้นที่ปรับตัวลงมาเยอะแล้วเราต้องไปประเมิน ไม่ว่าจะด้านพื้นฐานหรือเทคนิคประกอบอีกทีนึงนะคะ เราต้องการหาหุ้นดีราคาถูกค่ะ ซึ่งเพื่อนๆที่อาจจะชินกับการหาหุ้นใน Top Gainer เนาะซึ่งมันจะเป็นหุ้นที่หุ้นเล็กพุ่งแรงใน Top Gainer เราอาจจะลองเปลี่ยนมามอง Top Loser บ้างค่ะ เพื่อที่จะได้หุ้นดีราคาถูก เราอาจจะได้หุ้นใกล้แนวรับ ใกล้จุด stop loss และก็ความเสี่ยงต่ำค่ะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม ฟังก์ชันใน Streaming ที่เพิร์ดนำเสนอมาในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ในการเอาไปหาหุ้นทำการบ้านหาหุ้นในการลงทุนของตัวเอง สังเกตว่าเราอาจจะไม่ต้องใช้แอปอื่นเลยเนาะแอป Streaming อย่างเดียวก็สามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถเทรดนอกสถานที่ได้ด้วยเนาะเพราะในมือถือเองก็สามารถดูได้ทั้ง Favorite Most Active Value และก็ Top Loser ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆนักลงทุนคนอื่นได้ดูด้วยนะคะ มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะ เพิร์ทตามอ่านทุกอันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ จากพวกเราทีมงาน Money Hero ค่ะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะคะ สนับสนุนรายได้ให้เด็กฝึกงานอย่างเพิร์ดก็สามารถดูบัญชี Donate ได้ใน description ด้วยค่ะ เพิร์ดลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย